เปิดนาทีระทึก เปิ้ลนาคร เข้า ICU หลังขี่เจ็ตสกีชนทาวเวอร์ ซี่โครงหัก เป็นอีกหนึ่งดาราคนดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน อย่างเปิ้ลนาคร จากที่เราทราบกันว่าหนุ่มเปิ้ลนั้นมีความสามารถในการขี่เจ็ตสกี แต่ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด โดยทางด้านจูนภรรยาของเปิ้ลนาคร ได้โพสต์คลิปนาทีเกิดอุบัติเหตุ พร้อมระบุว่าพัก ICU ยาวๆไป นาครหักหลบเจ็ตสกีที่ขับสวนมาเสี้ยววินาทีเลยตอนนั้น เลยต้องหักหลบประจวบเหมาะกับคลื่นแรงด้วยตอนนั้น เลยไปชนกับทาวเวอร์กรรมการ อาการซี่โครงหัก2ซี่พักยาวๆ ICU ไปนะนาคร เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจัดการออก้าแข่งเองในขณะที่ทางด้านเปิ้ลนาครได้โพสต์บอกว่าเป็นนักแข่งยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะเจอกับอุปสรรคหลากหลายก่อนจะถึงเส้นชัยจุดหมายปลายทางที่เราโหยหาธรรมชาติยังคงสวยงามกับเราและบางทีก็น่ากลัวกับเราขอบคุณคลื่นทะเลที่ครั้งนี้ยังปราณีซัดเราไปฟาดกับทาวเวอร์กรรมการซี่โครงหักไป2ท่อนพักผ่อนเดือนเดียวก็หายหายแล้วจะออกมาเสพธรรมชาติที่สวยงามต่อไปเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจออุปสรรคสู้กันต่อไปนะทุกคนท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมให้กำลังใจเป็นจำนวนมากทางทีมข่าว NineNews ขอเป็นกำลังใจให้กลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ